แมวเหมียวน้อย แมวเหมียวน้อย น้องทอง ทองหางกวัก อยู่กับพี่ทอง <laughs> ทองหางกวักอยู่กับพี่ทอง ก็เทาใหญ่ มาหยอกเล่นกับไก่แล้วเหรอ มาหยอกเล่นกับไก่ <laughs> หยอกเล่นกับไก่ได้แล้ว ไก่จิกอันนั้นลูกนะ ไก่จิกตา จุ๊บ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  <laughs> อันนี้ก็น้องอะไรลูก อันนี้ดำขาว ดำขาวเล็ก ดำขาวเล็ก มาเล่นกับไก่ ไก่กินข้าวอยู่ลูก ไก่กินข้าวอยู่ น้องๆ เหมียวก็อยากจะเล่นด้วย มีความสนใจอยากจะรู้จักกับไก่ อยากจะเล่นกับไก่นะ นี่น้องทองอะไรอีกลูก ทองหางยาว ทองหางยาว นั่นๆๆ มีนกเหยี่ยวมาอีกแล้วลูก อ้าว นกเหยี่ยวมา นกเหยี่ยวมาบินผวามา ไก่ก็จะเห็นก็ส่งสัญญาณ อ๋อ มาแล้ว โอ้ ไก่เขาจะส่งสัญญาณก็จะวิ่งหลบกันเต็มเลย วิ่งรีบหลบภัยกัน ถ้าหลบทันก็รอด หลบไม่ทันก็เป็นเหยื่อของนกเหยี่ยวไป นะ หลวงปู่ให้อาหารอยู่ตรงนี้ เหยี่ยวยังลง ยังร่อนมาเลย แต่ไก่เขาก็ตาไวนะ เห็นปุ๊บส่งสัญญาณเลย จุ๊บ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  ตื่น ตื่นตื่น แม่ไก่ดูลูกให้ดีๆ นะลูกนะ เหยี่ยวมาเจี๊ยบจับเจี๊ยบจับนะ เหยี่ยวมาเจี๊ยบจับ โอ้ นี่ดูลูกยังอยู่ครบไหมเนี่ย ครบอยู่นะ อ่ะ กินอาหารลูก กินอาหาร ครับ คลิปนี้ก็ขอยุติไว้เท่านี้ก่อนนะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ